หมอแว่นตามีผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาโดยเฉพาะ มีเครื่องมือที่ละเอียดและทันสมัย เราแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด และมอบแว่นที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดให้กับทุกท่าน เพราะฉะนั้นการวัดสายตาหรือขั้นตอนการวัดสายตาคือหัวใจหลักในการบริการของเรา ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะมีการซักถามประวัติค่าสายตาเดิม ปัญหาการมองเห็นที่ต้องได้รับการแก้ไข ขั้นตอนที่สอง เราวัดสายตาด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อประเมินและวินิจฉัยค่าสายตา ขั้นตอนที่สาม ตรวจวัดสายตาอย่างละเอียดด้วยเครื่องโฟลอปเตอร์ ขั้นตอนที่สี่ เรามีการทดสอบการมองในระยะไกลและระยะใกล้เพื่อให้ได้ค่าสายตาที่ดีที่สุด ขั้นตอนที่ห้า เรามีการวัดจุดประกอบเฉพาะบุคคล ขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจหมอแว่นตา ที่อนุญาตให้เราดูแลดวงตาอันเป็นที่รักของท่าน